ครับผมมีตั้งแต่งานเหล็กแหนบ เหล็กผานไถนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเหล็ก ตีนตะขาบนะครับ รถแมคโครนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเหล็กแหนบครับผม เล่มนี้ก็ขายไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ งานนำไม้พยูงครับผม อันนี้ก็เพิ่งเสร็จสดๆร้อนๆวันนี้ครับผม ยังไม่มีเจ้าของครับผม อันดำไม้พยูงนะครับ ประกบกับ ทองเหลืองนะครับ ใส่โมเสก1จุดนะครับ เป็นหมุดทองเหลืองยึดนะครับ2จุดนะครับ อันนี้เป็น เหล็กพานไถครับผม ตัวนี้เหล็กแหนบครับ